สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนแต่งตัวแบบนี้ใน map Brookhaven นะแบบสวยน่ารักเป็นตัวแม่มากนะทุกคน มาเรามาดูกันเลย แต่ขอแปลงร่างเป็นแบบตัวปกติก่อนนะทุกคน นี่จะเอาเป็นตัวนี้นะ แล้วก็เราก็ต้องไปลบ accessory ของเราให้หมดนะทุกคน แต่ว่าเราแต่งตัวอาจจะไม่เหมือนมากนะทุกคน เพราะว่าเราจำไม่ได้นะว่าเราเอาอะไรมาจากตรงไหนนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน แล้วผมก็ อันนี้พิมพ์คำว่าขาวนะทุกคน อันนี้คือเราแบบ นานหน่อยนะทุกคน เพราะว่า เราจำไม่ได้นะทุกคนว่าอันไหนมัน แบบคืออันเดียวกันกับของเรานะทุกคนอาจจะนานหน่อยนะ แต่ว่าทุกคนก็เลือกเอาได้เลยนะ ไม่ต้องจำเป็นที่จะเหมือนเราก็ได้นะทุกคน แล้วก็เลือกกันไปเลย โอเคเราเจอทรงผมที่มันใกล้เคียงกับของเรามากที่สุดแล้วนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะแบบน่ารักน่ารักนะ แล้วก็ หน้าก็จะพิมพ์ว่าขาวก็ได้นะ จะได้เจอสีผิวสีขาวนะทุกคนคือไม่ต้องเอาเหมือนเราเป๊ะๆก็ได้นะ แต่ว่า คือเราต้องพิมพ์คำว่า face นะทุกคนถ้าจะเอาเหมือนเราก็คือ FACE นะทุกคน เป็นอันนี้นะทุกคน โอเคนะทุกคนต่อไปจะเป็นเสื้อไม่ต้องค้นหาอะไรเลยนะทุกคนเลื่อนแล้วก็แบบเจอเลย บอกเลยเสื้อเนี้ยสวยมาก แต่ว่าที่เราค้นหาคำว่าดำนะทุกคน เพราะว่าเราคิดว่ามันไม่ใช่อันเดียวกันนะทุกคนแล้วก็ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าความจริงแล้วมันคืออันเดียวกันนะ เพราะว่าเราจำไม่ได้จริงๆนะทุกคน มันก็คือแบบอันเนี้ยนี่แหละทุกคนอันนี้แหละ ใช่อันนี้ เลย โอเคนะทุกคนเรามาดูกันส่วนกางเกงกันดีกว่า ก็คือกางเกง แนะนำว่าจะให้เป็นกางเกงขาสั้นอ่อนๆนะทุกคน เพราะว่ามันจะน่ารักปุ๊กปิ๊กนะทุกคนแต่ว่าเราก็จำอันเดิมไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนอาจจะมีอันน่ารักกว่านี้ก็ได้นะ เราขอไปหาก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนต่อไปเราจะมาแจกรหัสท่ายืนตัวแม่นะทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากๆแต่ไม่ใช่ท่ายืนนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะทุกคน โอเคทุกคนเราลืมเลยนะทุกคนให้ทุกคนกดไปที่กระเป๋าสะพายข้างแล้วก็กดเอาเป็นอันนี้นะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวจะแปลงร่างให้ดูนะทุกคนที่เราจะให้ทุกคนแต่งนะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็จะแบบถ้ายืนก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนมากนะทุกคนแต่ว่า มันก็ คล้ายที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะทุกคน